ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ มันหนาวแค่ไหนอะหนาวจนต้นไม้เนี่ยใบร่วงหมดเลยค่ะ ไม่มีใบเลยเห็นไหมคะ เพราะความหนาวของ snow น้ำแข็งมันมาปกเนาะความเย็นลงมาใบไม้ก็สลัดใบหมดเลยค่ะ ดูสิคะ ไม่มีเลย ไม่มีใบเลยค่ะ ฮัลโหล อย่าเพิ่งไป ฮัลโหล มาเล่น snow ด้วยกันค่ะ นี่ คุณผู้ชมคะ หมู่บ้านที่เดือนอยู่เนี่ยนะคะ คือว่า มันเป็นบนภูเขาออกจะสูงหน่อยความสูงมากนะคะ สูงจากระดับน้ำทะเลค่ะ จึงมีหิมะตกมากมายเลยนะคะ แล้ว ชาวบ้านนะเขาก็จะเก็บไม้พวกนี้ เอาไว้ทำฟืนเผาอะนะคะ เห็นไหมคะ ทุกบ้านเนี่ยจะมีไว้อย่างนี้เลย ถ้าใครมีที่เยอะก็เก็บไว้เยอะนะคะ ถ้าใครมีที่น้อยก็เก็บไว้ แค่พอควรปีหนึ่งปีหนึ่งแต่ทุกปีจะใช้สำหรับ เตาผิงกันทุกบ้านเลยนะคะ บ้าน Pa Duern ก็เหมือนกัน บ้านป้าเดือนก็ใช้ฟืนทำเตาผิง แบบว่าอุ่นมากกว่าเครื่องทำความร้อนอ่ะนะคะ ดูสิคะทางนู้นก็มีค่ะนู่นก็เยอะ มีไปหมดเลย ตัวเล็กเดินไม่ไหวแล้วค่ะ ต้องอุ้มกลับบ้านแล้วเห็นไหมคะ เดินไม่ไหวแล้วหนูขาเจ็บแล้วไปค่ะ เราเดินต่อกันนะคะ หนาวค่ะเดินไม่ไหวแล้วตัวเล็กต้องอุ้มกลับบ้านแล้วค่ะ แม่หนูเดินไม่ไหวแล้ว อุ้มหนูกลับบ้านแล้ว หนาวแล้วค่ะเดี๋ยวใส่หมวกให้ก่อน หนาวค่ะ เดินไม่ไหวแล้วค่ะต้องอุ้มกลับบ้าน หิมะกำลังจะมาอีกแล้วค่ะเห็นไหมคะปลิวหวอยๆเลย ปลิวไปทุกที่เลยตอนนี้ ต้องรีบกลับบ้านแล้วเดี๋ยวหิมะ มาเยอะเราจะกลับบ้านไม่ได้ค่ะกำลังปลิวเลยค่ะตอนนี้